ตัวแทนชาวอูรักลาโว้ยในเกาะหลีเป๊ะจังหวัดสตูลเดินทางมาสมทบกับชาวบ้านราวัยจังหวัดภูเก็ตภายใต้ชื่อเครือข่ายกลุ่มชาติพันธุ์ชาวเลที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาเพื่อยื่นข้อเสนอเรียกร้องให้มีการจัดตั้งคณะอนุกรรมการแก้ไขปัญหาที่ดินที่ทำกินและพื้นที่ทางจิตวิญญาณของชาวเลอย่างเร่งด่วนเนื่องจากระยะหลังชาวเลบนเกาะหลีเป๊ะและราวัยถูกกลุ่มนายทุนข่มขู่และคุกคามอย่างหนักเพื่อหาทางออกกับข้อพิพาทกรณีที่ดินที่เกิดขึ้นหลังจากตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมามีกลุ่มเอกชนหลายรายได้ใช้ช่องทางทางกฎหมายดำเนินการออกโฉนดแบบนสสามกบนที่ดินของชาวเลพื้นเมือง
การออกโดยชอบ
ซึ่งนายไมตรีจงไกรจักรผู้ประสานงานเครือข่ายชุมชนเพื่อการปฏิรูปสังคมและการเมืองที่ติดตามกรณีดังกล่าวบอกว่าปัญหาด้านที่ดินของชาวเลขณะนี้เรียกได้ว่าเข้าขั้นวิกฤตโดยเฉพาะที่เกาะหลีเป๊ะชาวพื้นเมืองที่อยู่อาศัยมากว่าหนึ่งร้อยปีทุกวันนี้มีสถานะที่ไม่มั่นคงทั้งด้านรายได้และที่อยู่อาศัยโดยหวังว่าการเดินทางมายื่นหนังสือครั้งนี้จะเป็นตัวจุดประกายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหันมาตระหนักและแก้ไขปัญหาอย่างจริงจัง
ในกรมที่ดินฝ่ายเดียว มันไม่เป็นข้อจำกัดว่า มันจะมีกฎหมาย ซึ่งที่ คือขณะนี้ที่หลีเป๊ะก็คือว่าการคุกคามรุนแรงมากขึ้นตั้งแต่คณะกรรมการหมดวาระหรือคณะกรรมการลงไปพื้นที่เหมือนกับว่าไปจุดประกายให้เห็นว่าเฮ้ยเราจะเริ่มตรวจสอบการได้มาซึ่งสิทธิ์ไม่ชอบธรรมการเอารัดเอาเปรียบชาวเลพอหลังจากกรรมการหมดก็ทำให้เอกชนที่เจ้าของพื้นที่ก็เริ่มลุกคุกคามทั้งเรื่องชีวิตทั้งเรื่องที่ดินทั้งยึดที่ดินคืนอันนี้แต่ว่าพอชาวบ้านได้ลุกขึ้นมาร้องกับคสช.เนาะ ก็ทำให้ทหารส่วนที่รับผิดชอบตรงนั้นเข้ามาดูแลความปลอดภัยขณะนี้ดูแลเรื่องความปลอดภัยได้อย่างเดียวแต่ว่าในขั้นตอนอื่นผมคิดว่าถ้าได้กรรมการอาจจะทำให้ชะลอหรือช่วยเหลือให้เกิดความเป็นธรรมได้ในอนาคตครับ
ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมา สำนักงานปลัดนายกรัฐมนตรีมีคำสั่งเลขที่ หนึ่งหนึ่งหกทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตั้งคณะกรรมการแก้ไขความมั่นคงในพื้นที่ ตั้งคณะกรรมการแก้ไขความมั่นคงที่อยู่อาศัย พื้นที่ทำกิน และพื้นที่จิตวิญญาณชาวเล เพื่อแก้ไขความเดือดร้อน กรณีความขัดแย้งเรื่องที่ดินโดยเฉพาะและเตรียมเชิญตัวแทนส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมชี้แจงถึงข้อเท็จจริงเพื่อใช้ประกอบการพิจารณาแก้ไขต่อไป ด้านนายพลสุรินทร์พิกุลทอง ประธานคณะกรรมการแก้ไขปัญหาที่อยู่อาศัยชาวเล บอกว่าเบื้องต้นภายใน หนึ่งถึงสอง เดือน จะมีการลงพื้นที่บนเกาะหลีเป๊ะ พร้อมเรียกนายทุนแต่ละรายเข้ามาสอบถามข้อเท็จจริง เกี่ยวกับที่มาของกรรมสิทธิ์การครอบครองที่ดิน ว่ามีความโปร่งใสหรือไม่ เช่นเดียวกับที่ดินของชาวบ้านที่ต้องดำเนินการตรวจสอบเช่นกัน ทั้งนี้จะเชิญหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงเข้ามาปรึกษาทั้งกรมที่ดิน อุทยานแห่งชาติตะรุเตา ปลัดอำเภอ ตลอดจนผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล เพราะถือว่าปัญหาที่ดินบนเกาะหลีเป๊ะมีความซับซ้อนเรื้อรังมานาน การทำงานร่วมกันจึงเป็นทางออกที่ดีที่สุด
ชาวเล คำถามว่าทำไมจึงแจ้งครอบครองทับได้หนึ่งชาวเลไม่รู้หนังสือ สองชาวเลเป็นคนมักน้อย ไม่ไม่ไม่ยึดทรัพย์สินไม่อะไร ไม่รู้หนังสือสามชาวเลเป็นคนเก็บตัว ไม่ค่อยยุ่งกับใครกับภายนอกไม่ค่อยมันกับใครไม่สนใครกันเก็บตัวนะ สี่ชาวเลเนี่ยกฎหมายไม่รู้แน่นอน ไม่ไม่ไม่ทันเหตุการณ์แน่นอนนะครับก็ตกเป็นเบี้ยล่างของคนที่มีความรู้คนที่นั่นไปอันนี้ อันนี้เราก็จะเอาอันนี้ไปยื่นที่ศาลขอยกเลิก ถ้าได้นี่ก็ขอฟ้องว่า ยกเลิกเพิกถอนโฉนดที่ว่านี้
จากบันทึกหลักฐานของโต๊ะฮีรี ชาวอินโดนีเซียที่มาตั้งรกรากบนเกาะแห่งนี้เมื่อร้อยปีก่อน ระบุว่าเดิมทีเกาะหลีเป๊ะมีชาวอุรักละโวยอยู่อาศัยมาก่อนการประกาศที่ดินหลวง เขตห่วงห้ามเพื่อการราชทัณฑ์เมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด นั่นหมายความว่าพวกเขาคือชุมชนดั้งเดิม และมีสิทธิโดยชอบธรรมในด้านที่ดินที่ทำกิน แต่ด้วยความที่ไม่มีความรู้ในเรื่องกฎหมายทำให้ปัจจุบันกลับพบว่าพื้นที่ชาวเลเกือบทั้งหมดเป็นกรรมสิทธิ์ของนายทุนรายใหญ่ถึง สี่ กลุ่ม โดยมีผู้ทรงอิทธิพลในจังหวัดรวมอยู่ด้วย จากการเปิดเผยของทางกรมอุทยานแห่งชาติตะรุเตา ระบุว่ามีนายทุนเข้ามาทำธุรกิจรีสอร์ทบนเกาะถึง หกสิบเอ็ด ราย จำแนกเป็นเอกสารสคหนึ่งจำนวน สี่สิบเอ็ด ราย มีเอกสารแบบนสสามกสิบเก้า ราย และอีกหนึ่งแปลงเป็นพื้นที่ของราชพัสดุ ซึ่งล่าสุดทางกรมที่ดินและหน่วยงานเฉพาะกิจป้องกันชายแดนทางทะเล ทัพเรือภาคสามพื้นที่สี่ ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบ พบว่ามีรีสอร์ทเข้าข่ายบุกรุกถึง เจ็ด แห่ง โดยได้แจ้งทางพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรเมืองสตูลดำเนินคดีต่อไป โอบนิธิติรางกูล ทีมข่าวเฉพาะกิจ รายงาน